ทางไปสวรรค์น่ะมันโลก ถ้าทางไปนรกน่ะมันเดินสบาย คนเราทุกวันเนี่ยถ้าขาดสติถ้าไม่มีปัญญา ถ้าหลงกิเลสตัณหา ก็อย่างว่า ถ้าใจมันร้อนแรง กระทะทองแดงก็แค่น้ำเย็น ขนาดอยู่บนโลกนี้ยังร้อนขนาดนี้ ถ้าลงนรกมันจะร้อนขนาดไหน อืม เนี่ยขนาดอยู่ด้านหลังนะ เอาน้ำลดเอาน้ำราด เออตอนนี้เดินถึงจังหวัด พิจิตรกำลังเข้าพิษณุโลกแล้วโยม อ่าเข้าพิษณุโลกแล้วอีกไม่กี่วันเราก็จะถึงเชียงไทรแล้วเชียงรายแล้วนะ ฝากโยมโยม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเดินเข้าสู่เส้นชัยพร้อมๆกันเอาบุญมาฝากโยมๆนะใครเห็นคลิปนี้